สวัสดีครับผมชื่อภู การเคลื่อนไหวและเสียงของภูถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์ วันนี้ภูจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ เอ ไอ ที่สามารถออกแบบเสื้อผ้าและเปลี่ยนสไตล์ เอ ไอ ตัวนั้นคือ Lightx Headshot ค้นหาคำว่า Lightx Headshot จากนั้นคลิกเลือก Lightx
สวัสดีค่ะฉันชื่อลินลี่ วันนี้ลินลี่จะนำท่านผู้ชมมาทดลองแบบเสื้อผ้าทั้งชายและหญิง ชอบชุดไหนสามารถนำกลับบ้านได้ เข้าสู่ห้องการออกแบบโดยคลิกที่ปุ่ม Generate เอ ไอ Headshot ท่านใดต้องการลองชุดคะ
เลือกรูปของภู จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open
Lightx แจ้งสิทธิประโยชน์ที่ได้เมื่อจ่ายเงินซื้อแพ็กเกจ หากยังไม่พร้อมให้คลิกที่ปุ่ม X คลิกที่ปุ่ม Generate ลินลี่ลืมบอกไปว่าต้องลงทะเบียนก่อน
ภูเลือกลงทะเบียนกับ Google
คุณภูจะได้รับเงิน สิบ เหรียญทุกวันเพื่อทดลองใช้ความสามารถต่างๆของ Lightx จากนั้นคลิกที่ปุ่ม X คุณภูอยากได้ชุดสูทสีอะไรให้เขียนในใบสั่งงานให้ช่างเสื้อได้เลยค่ะ
ภูอยากได้ชุดสูทสีดำครับ
เขียนใบสั่งงานแล้วคลิกที่ปุ่ม Generate ได้เลยค่ะ ถ้าคุณภูชอบชุดสูทสีดำและต้องการนำกลับบ้านให้คลิกที่ปุ่ม ดาวน์โหลด ชุดสูทสีดำถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคุณภูแล้วนะคะ
ภูอยากดูชุดสูทสีอื่นๆบ้างครับ
คุณภูสร้างชุดครบ สิบ ตัวแล้วนะคะ ชุดต่อไปต้องเพิ่มเงินนะคะ
วันนี้ภูได้ชุดพอไว้ใส่ทำงานแล้วครับ ยังไม่เพิ่มเงินครับ ชัยโยภูได้ชุดสวยๆไว้ใส่ทำงานหลายชุดแล้วครับ ลองมาดูชุดที่ภูได้นะครับ ชุดดำและชุดขาวภูชอบมากครับ ชุดสีเทาและสีเขียวก็ดูเท่ดีเป็นผู้ใหญ่ ชุดที่ชอบที่สุดคือชุดสูทสีขาวเน็กไทสีน้ำเงิน ภูขอใส่กลับบ้านนะครับ
เรารับตัดชุดสุภาพสตรีด้วยนะคะ อย่าลืมพาแฟนมาเลือกชุดแต่งงานนะคะ
ขอบคุณ Lightx ที่สร้างชุดสวยๆให้ภูใส่ ขอบคุณลิลลี่ที่พาชมห้องเสื้อ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามภูมาจนจบ คราวหน้าภูจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ เอ ไอ ที่สามารถขยายภาพออกไปนอกกรอบได้ ติดตามภูมานะครับ